เมื่อวานนี้ค่ะที่บริเวณประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวังนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ทำพิธีถวายความอาลัยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในการพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรค่ะในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานเชิญแจกันดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและคุณหญิงจันทนีธนรักษ์ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญแจกันดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะรองอธิบดีกรมกิจการในพระบรมวงศานุวงศ์เชิญแจกันดอกไม้ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปในพิธีถวายความอาลัยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมด้วยข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ร่วมวางดอกไม้ถวายความอาลัยค่ะ ทั้งนี้นะคะสำนักพระราชวังจะประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรที่บริเวณประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวังระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กันยายนค่ะเพื่อให้ประชาชนและหน่วยงานต่างๆร่วมถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรในฐานะที่ประเทศไทยและสหราชอาณาจักรมีความสัมพันธ์อันแนบแน่นมาอย่างช้านานนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความลายพระราชหัตถ์แสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังสมเด็จพระเจ้าไปยังสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามพระมหากษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรพระองค์ใหม่ในการที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรเสด็จสวรรคตพร้อมกันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงลงพระนามาภิไธยถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรณสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญแจกันดอกไม้ไปถวายความอาลัยด้วยแล้วค่ะ